ฮัลโหลก็ ขอสวัสดีทุกคนนะครับในคลิปที่ 12 นะครับเราจะมาเขียนชิ้นงานชิ้นนี้กันนะครับ เข้าสู่หมวดการทำงานนะครับ ผมจะเขียนสเก็ตที่ ระนาบ XZ นะครับโอเคไปนะครับ ผมจะเริ่มเขียน รูปร่างขึ้นมาก่อนนะครับโดยจะมีลักษณะ รูปร่าง แบบนี้นะครับแบบภาพนี้ขึ้นมาก่อนนะครับโดยใช้คำสั่ง โปรไฟล์นะครับ คลิกสร้างขึ้นมา คลิกกลางนะครับประมาณนี้นะครับ ตรงนี้คำสั่งนี้ปิดไปก่อนนะครับตรงนี้นะครับจะมีความสัมพันธ์ horizontal นะครับ ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับให้ขนาดนะครับ ให้ขนาดนะครับผมจะให้ขนาดความยาวสุดก่อนนะครับก็คือ120นะครับก็คือจากนี้ มาจากเส้นนี้120คลิกกลางคลิกกลางนะครับ แล้วก็ความยาวตรงนี้นะครับ60นะครับคลิกกลางคลิกกลางนะครับแล้วก็ระยะตรงนี้นะครับ ความยาวของเส้นนี้นะครับ เท่ากับ10นะครับแล้วก็คลิกกลางนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะมาเขียนฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ มาอย่างนี้ นะครับ ระยะเท่ากับ15มิล คลิกกลาง จาก คลิกกลางอีกทีหนึ่งนะครับจากเส้นนี้ มายังเส้นนี้นะครับ เท่ากับ20มิล คลิกกลางคลิกกลางนะครับ ส่วน ความยาวของเส้นนี้นะครับ จะเท่ากับ35แล้วก็คลิกกลางนะครับ แล้วก็ความยาวของเส้นนี้นะครับ เท่ากับ10มิลนะครับ ใส่ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ ก็ลบไปนะครับ โอเค นะครับ ต่อไปนะครับกำหนด ค่าความยาวของเส้นตรงนี้นะครับ จะเท่ากับ 15 นะครับ ให้ 15 แล้วก็คลิกกลางคลิกกลางนะครับ ต่อมานะครับ ให้ความยาวของเส้นนี้นะครับ จะเท่ากับ 15 มิล 15 แล้วก็ คลิกกลางคลิกกลางนะครับ กดปิดไปนะครับ แล้วใช้คำสั่ง extrude นะครับ ยืด ออกมานะครับ เราปรับให้เป็น isometric view ก่อนนะครับ ผมจะยืดออกมาในลักษณะของ symmetric volume valve นะครับ ก็คือการยืดออกทั้งสองข้าง ในรูปแบบของเท่าๆกันนะครับตัว ส่วนของ distance ตรงนี้นะครับ จะเป็นการกำหนดแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ ค่าของมันนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็น 60 นะครับ ความยาวทั้งหมดนะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่ ใช้ symmetric valve ตรงนี้นะครับ เราต้องหารไปครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือใส่ไป 30 นะครับ จากความยาวทั้งหมด 60 นะครับ แล้วก็คลิกกลางไปนะครับ ตรงนี้ก็ปิดไปนะครับ ส่วนสเก็ตที่ 1 ตรงนี้นะครับ ก็ฮิตไปนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะสเก็ต ขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็คลิกกลางนะครับ เพื่อทำการตัด นะครับ ในส่วนของตรงนี้ออกนะครับ โดยใช้คำสั่ง rectangle นะครับ แล้วก็ เขียนสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับเดี๋ยวก่อนถูกไหมถูกนะครับ เขียนสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วก็ให้ขนาด เดี๋ยวก่อน ให้ขนาดของเส้น ตรงนี้ คลิกวางนะครับเท่ากับ 30 นะครับ คลิกกลางนะครับ ระยะห่างจากเส้นขอบ นะครับ เส้นขอบตรงนี้มายังเส้นนี้ นะครับ จะเท่ากับ 15 มิลนะครับคลิกกลาง คลิกกลางกดปิดไปนะครับ แล้วใช้คำสั่ง extrude นะครับทำการยืดตัดในลักษณะของ subtract นะครับ ตัวนี้ปรับ ลงมานะครับ ถ้าเกิดว่า เราไม่ปรับหัวลูกศรนะครับ เราใส่ค่าให้มันเป็นลบนะครับ มันก็จะลงมานะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้ตัดเข้าไป <coughs> 20 นะครับ แล้วก็กด apply ไปนะครับ cancel ไปนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก hit นะครับ ต่อไปนะครับ รูนะครับ รูตรงนี้นะครับ เราจะสเก็ตเป็นวงกลมนะครับ ที่พื้นผิวตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัดเข้ามานะครับ ผมจะใช้คำสั่ง circle นะครับ เขียนวงกลม วงกลมขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วใช้คำสั่ง geometric constraint นะครับทำให้วงกลม2วงเท่ากัน โดยใช้ลักษณะความสัมพันธ์แบบ equal radius นะครับ แล้วก็คลิกที่เส้นนี้ เส้นนี้ แล้วก็กดปิดไปนะครับ ต่อไปนะครับ ให้ขนาดของวงกลมนะครับ จะมีความโตเท่ากับ 20 คลิกกลางนะครับ แล้วคลิกกลางอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับกำหนดระยะห่างจากจุดศูนย์กลางมายังเส้นขอบ เส้นขอบนี้นะครับ ดึงออกมาตรงนี้นะครับ ก็คือ 30 นะครับ ก็ให้ไป 30 แล้วก็คลิกกลาง คลิกกลางอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับกำหนดระยะห่างของวงกลมนะครับ ระยะห่างจากเส้นขอบตรงนี้นะครับ มายังจุดศูนย์กลางของวงกลมเท่ากับ 20 นะครับ จุดศูนย์กลางวงกลมตรงนี้กับเส้นขอบนี้ดึงออกมาคลิกวางให้ขนาด 20 คลิกกลาง คลิกกลางอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางของวงกลมทั้งสอง คลิกที่จุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลาง ดึงออกมานะครับ เดี๋ยวก่อน ตรงนี้มันจะผิดตรงนี้ลบไปก่อน คลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางของวงกลมทั้งสองนะครับ จะมีระยะห่างเท่ากับ 45 นะครับ ก็ให้ไป 45 แล้วก็คลิกกลางนะครับ ต่อมานะครับให้ความสัมพันธ์กับวงกลมนะครับ โดยให้จุดศูนย์กลางของวงกลมทั้งสอง อยู่ในแนวเดียวกันนะครับ ในลักษณะของ vertical alignment นะครับ ตัวนี้นะครับ กดปิดไปนะครับ ต่อไปผมจะใช้คำสั่ง extrude นะครับทำการตัดนะครับ ตัดในรูปแบบของ subtract นะครับ ตรงนี้ n นะครับ ผมจะเลือกไปเป็นแบบ to all นะครับ ตัวนี้ก็กลับด้านไป ไม่กลับ กลับมาด้านนี้ เดี๋ยวก่อน ว้าวไหม กลับด้านมาอันนี้ ตรงนี้เลือกไปเป็นแบบ to all ตรงนี้ก็ to all นะครับ ก็คือการตัด ให้มันทะลุผ่าน เนื้อชิ้นงานทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็คลิกกลางไป คลิกกลางไปนะครับ นี่ก็ปิดไปนะครับ ปิดไปนะครับ ตรงนี้สเก็ต ซ่อนไปนะครับ ก็ ประมาณนี้สำหรับชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะทำการซ่อน ก็ Eliminate System ตัวนี้ แล้วก็ให้สีไปที่ Edit Object Display คลิกเลือกชิ้นงานคลิกกลางนะครับ เปลี่ยนสีให้มัน ไปเป็นสี เดี๋ยวเลือกตรงนี้ก่อน สีนี้นะครับ คลิกกลาง คลิกกลางโอเคนะครับ แล้วก็ไปที่ Through Shading นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนไปเป็น เอาออกนะครับ Show for Grid นะครับ แล้วก็เซฟไปนะครับ ไฟล์ Save As นะครับ ตรงนี้จะเป็น 08 นะครับ โอเคไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ ฝากเอาไว้แค่นี้